สวัสดีครับสวัสดีพบกับตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลของเราครับ มื้อนี้เสนอเมนูต้มเป็ดครับผัดเผ็ดปลาไหลครับผม โอ้เมื่อคืนนี่ อันนี้รอบเช้าครับ เราย้ำขึ้นแช่เย็นไปแล้ว แต่อยู่วังโลน้อยๆครับรอบเช้า รอบย้ำขึ้นกับวัง สองโลนี่แหละ เอามึง พี่มีที่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เออจัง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  เสนอเมนูต้มเป็ดผัดเผ็ดปลาไหล แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศ กำลังดีครับ ฝนตกแน่บ่ตกแน่ครับ ไปครับเบิ่งตำเครื่อง
ดูว่าพริกแกง
เอา พอครัว
ทำพริก
ตำ กระเทียม มีอย่างแน่วัตถุดิบ ไอ้เครื่องปรุงเฮา
พริกกระเทียมตะไคร้
กระเทียมตะไคร้พริกแกงพริกสด
พริกแกง
เอาข่าก็ลงไปในหันละ
<laughs> รวมแล้ว
เออตำจนละเอียดแล้วครับพี่น้องครับ
แหลก
ตำแหลกๆนะครับเด้อเมนูมื้อนี้ต้มส้มต้มเป็ด ผัดเผ็ดสองอย่างครับ
ๆยังพอเมื่อย
เมื่อยครับเมื่อยมื้อคืนกับเมื่อยสายสาวย่ำเช้าเมื่อยครับ สาวอยู่ผู้เดียวครับ ทีมงานถิ่มกันครับปล่อยปลาละเลยเลยทีมงานโต้ตามกับติด <laughs> เอาครับ
นอนตายเหรอ
ทำเครื่องแล้วๆครับ ทำเครื่องแล้วจังไปลงหมอนครับเฮ็ดกินง่ายๆครับ เมนูต้มเป็ดไม่มีอย่างไรครับเอาไปเบื้องต้นข้างหม้อไปละ เอา บึ้ม
ขั้นตอนเดียวกัน
เรียบร้อยครับ ข้างหม้อลงไปครับ ปึ๊บ ต้มเป็ดถิ่มไปก่อนครับผัดเผ็ดปลาไหลนี่ผัดข้าวเดียวครับ อันนี้เขาอยู่ข้างหม้อไว้ครับผม
แคบหมอ
นะ นี่ครับ ครับใส่เกลือลงไปครับ ต้มเป็ดใส่เกลือลงไปครับหน่อยนึง ตามด้วย ตะไคร้ มะขามเปียกครับ ใส่ลงไป หม้อกำลังฟดครับ ผม แล้วก็ใส่เครื่องเข้าไปอีกครับ ข่าอ่อนครับ ข่าอ่อนใส่ลงไปครับ อืม อ๋อครับผมบาดนี้ อันนี้ก็ ใส่พริกแกงเข้าไปครับ ครับผม พริกแกงที่ตำใส่แล้วครับ ใส่หม้อลงไปครับผม พริกแกงครับ เพิ่มความนัวความหอมเข้าไปอีกครับ โอ้หอมครับพี่น้องครับ บาทนี่ ไป รออย่างเดียวครับรอให้เดือดๆจักหน่อยครับเอาปลาไหลมาใส่ครับ ไปครับนี่ รอให้เดือดจักหน่อย รอให้เดือดแล้วเขาก็จะโค้งออก
เออ
แล้วก็เขาจะผัดเผ็ดปลาไหลต่อไปนี่
เออ
บ่ทันเห็นมันสุกปานใดดอกอ่ะมาพี่น้องนะโอเคครับ เอาพี่น้องครับ เอาได้ลงหม้อจักระยะหนึ่งเริ่มแตกตุปูตีปีแล้วครับความหอมเขานั่น หอมบ่บรรยาบรรยังครับพี่น้องต้มสิบตัวเลยมั้ย ต้มเป็ดครับ เนื้อเริ่มแตกออกแล้วครับเริ่มเปื่อยแล้วครับ จังน้อยก็จะผัดเผ็ดครับบัดนี้ ต้มแต่จักน้อยมัน มันจักน้อยเขาก็จะ ต้มหอม คัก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 พี่น้องมาเด้อ มากินต้มเป็ดทั้งกันครับ ความแซ่บก็อยู่นี่ เพราะว่าปลาแซ่บก็คือปลาเอียน เนื้อแซ่บก็คือเนื้อหมา อันนี้นะครับเนาะเขาบอกมา ผมก็บอกไปอีกเทีนึง อ่ะมวนๆครับสนุกเฮฮาอย่าดราม่ากัน แซ่บๆทั้งกันครับพี่น้องครับ จากน้อยก็สิเริ่มเมนูผัดเผ็ดครับบัดนี้ อันนี้ต้มเปื่อยสีจักน้อยแล้วก็สิผัดเผ็ดครับ โอเคครับผม เอาครับ ปรุงออกมาไว้ก่อน แล้วก็เมนูต่อไปครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับบัดนี้ เมนูต่อไปผัดเผ็ดมีสองเมนูครับมื้อนี้เฮ็ดกินให้เบิดเลย ปลาไหลสองโลสามโลนี่เฮ็ดกินให้เบิดหมด เขาจะว่าคุยอีก ทีมงานนี่ผมมีคุยครับ มีแต่เว้า <laughs> นี่ครับผ่านน้ำกันครับพยายามมือขึ้นครับผม แต่ว่ารอบเช้าอยากเกเรนะครับ ปล่อยให้ ทีมงานไปผู้เดียวครับ <laughs> แต่ก็บ่มีปัญหาครับเพราะว่ามันสายลุยอยู่แล้วครับผม อันนี้เครื่องไว้ถ้าผัดเผ็ดครับผมเอามา พี่น้องมา ในกระทะฮ้อนก็เดี๋ยวน้ำมันลงนะครับเด้อ น้ำมันก็ขวดหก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 สิบสามบาทครับ เอาน้ำมันลงไปครับ น้ำมันลงไปละอ่าให้น้ำมันเดือดจักหน่อยครับ สองเมนูไหมนี่สองเมนู เบิ่งคลิปเดียวได้เบิ่งฮอดสองเมนูผลพี่น้องเอ้ย คักบ่คักแต่ว่า ส่วนต้มเป็ดนี่ก็บ่ทันได้เปื่อยปานใดครับแต่ว่าปรุงออกไปก่อนเฮ็ดเมนูผัดเผ็ดให้เพิ่น กินข้าวเจ้เพิ่นสิกินข้าวยามเช้ากันเอาไหม บาทนี่ เบิ่งใส่เครื่องครับ ฮะ เสียบยอดกัด เด็ดใบกะเพราว่าตินึกจังได
อ่า
ไปไปเข้าไปแบบต้มแล้วก็ไว้จะไปผัดเผ็ดเนาะพี่น้อง แต่ว่าตากล้อง ได้ไปหลายโบกแล้ว เอ้ยลิ้นรั่วเนี่ยจังน้อยอันนี้ก็สิเอาไว้นี่บักแข้งครับบ้านเฮา หรือว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าไอ้บักเขียพวงมะเขือพวงนะครับมะเขือปอแปะเห็นบ่วะ มะเขือปอแปะบ่
เนี่ย
กระเทาะหน้าแว่น พายเรือแอนแอน เรือคว่ำไปมา บ่แวน
บ้านเขาก็เอิ้นแต่บักแข้งบักแข้ง
บักแข้งครับผม
เออแข้ง
ใส่บักแข้งบ้านเฮานี่แหละพี่น้องผู้ใดฟังบอกก็ไปถามคนข้างๆเอาเด้อคนใดเป็น ไอ้มีหมู่เป็นคนอีสานก็ถามบักแข้งมั้งจ้ะเฮ้ยเอ็งเคยกินบักแข้งไหมวะเออ ไม่ว่าเคยกินแต่สันแข้งยากอีกพี่น้องครับเอาไป ใส่เครื่องตำครับพี่น้องครับ
หอยมั้ง
นี่
เก็บมาขากแถว
ใส่ โอ้
ใบกะเพรานี่
บ่ได้เด้ ใส่กะเพรานี่ขาดบ่ได้ใส่ต้มหลายเท่าใดแห่งดี ใส่แท่นผักไปเด้
ต้มผัก
เอ้ยผัดเป็ดปลาไหลบ่พอได้
ฮะ
นี่ครับ
ใส่ตุ่มใส่ทั้งกาดแม่น
เออใส่กัน อ่าพี่น้องมา เดือดไปนี่บ่เห็นฝงบ่เห็นหยังจักอย่าง เอาไอ้เอาไอ้ตะหลิวนั่นนะยอดยอด
มันเดือดแล้ว
ตะหลิวอะไรนั่นนะอันที่ว่ามีมาอันมุมมันมีมันล่างแล้วนะ โอ้ต้มเปียดเท่ากับฮ้อนห่วยๆอยู่ จังบ่บัดนี้ เอา ใส่เครื่องเข้าไปครับพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจวดเข้าไปครับ โอ้เครื่องมันอยากหลายกว่าปลาไหลอยู่ที่นี่ ปลาไหลดอกปลาไหลห่อหลาย เขาสิทำการ เจียวเขาเรียกว่าเจียว เจียว ไอ เออเออเจ็บยอดที่แน่นอนผมปะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องเจียวเครื่องให้หอมก่อนนะครับ
เออ เออเจียวเจียวเคี่ยงให้หอมนะครับแล้วก็ให้มันเข้าถึงพริกถึงขิงครับ
อ่า อ่า เพื่อให้
เพื่อให้
ปลาไหลของเรา
มันไอ้กลิ่นมันหอม
ใส่เข้าไป
เฮ้ยบ่ปล่อยดิลมมันพัดไปสิ หอมครับพี่น้อง
เลือก
ไอ้เบิ้งครับปลาไหลลงเวลาเจียวให้มันหอมๆกันครับให้มันแหมๆติดหม้อจักหน่อยพุ่นละติดกระทะจักหน่อยฮะ เอา ปอกขั้ว โจ้
เพื่อความสำเร็จ
ย้อนเสียงย้อนเสียง
เพื่อความสำเร็จ
เพื่อความสำเร็จครับ มื้อนี้ประมาณสี่โลได้อยู่ เออ ได้สองโลก็บอกสี่โลได้สี่โลก็บอกได้แปดโล
เออ
เพราะฉะนั้นตัวมีผู้ใดไม่เห็นน้ำมูข่อยเนาะ บ่ยากพี่น้องกันสิกินปลาไหลนั่นข่อยสิบอกไปก่อน บ่แม่นบ่คุยเด้เว้าซื่อๆ
โอ้ปลาตัวนี้
เอ๊ะ
ปวดหัว
นี่มันเศร้าเด้นี่ ขวดแก้วเด้มันมีคู่กันที่ว่ามันหลุดน่ะ
ปลานี่เด้
หลุดตัวหลายตัวอยู่ข้างในจังบอกเลย จังกึง
ใช่ได้ปะ
เด้อเด้อเด้อมันฟดฟดจังไง หัวพี่หัวให้มันตีกระทะเลย แต่บ่ตีกระทะบ่ต้องเป่าปลาไหล มันเข้า ตีกระทะแสดงว่าน้ำมันมัน เริ่มจะแห้งระเหยไป นี่เป็นสูตรนะครับเด้อพี่น้อง สูตรของของของผมเองนี่แหละ ไม่น้องไผดอก บ่แม่นว่าของเชฟทางใดดอกบ่ได้เลียนแบบผู้ใดแล้วก็บ่ได้ สอนผู้ใดพร้อมเฮ็ดกิน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับผมหามาแล้วก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ตามวิถีชีวิตชาวบ้านบ่ได้ไปถ่ายตอน ตอนหาแต่ว่าก็มาถ่ายตอนเฮ็ดกิน ตอนหาก็มีอยู่ แต่บ่ได้ถ่ายไว้ โอ้อยากจังอยู่ ครับพี่น้องครับโอ้ย เอาครับ ในเมื่อพริกแกงมันได้ที่แล้วก็ต้อง เอาปลาไหลลงไป ผัดแล้วครับบาดเนี่ย ทำการคูเล่ด้วยเชฟ ยอด เชฟยอดผ่านยอด
อุ้ย
ฮึ เบาครับ <laughs> มันสกปรก
เดี๋ยว
อืม
ไปได้ไหม
อ่าจักหน่อยต้องถูกต้อง กด ต้มก็หอมเป็นละอุบุไฟ ผัดกระเทียมจ้าจ้าจัดด้วยไฟที่ว่าอ่อนๆ <laughs>
ไม่จะเป็นหรอวะ
มาเบิดดอกมันแบ่งไปสองเตาเลย
ปล่อย
บ่ฮู้ว่าจะออกหูใดเนี่ยเอออันนั้นแห้งกว่าเด้กว่าเออเฮ็ดเร่งได้ก็เร่งเลย
เล่งได้
เออลืมเร่งงาม เออ
บ่ขึ้น
ยังบ่ขึ้นที่แนมบ่เห็นซื่อ
แน่นอน
นี่เด้ ก็ว่าอยู่อันนั้นคือแห้งกว่าแต่อันนั้นบ่ได้เร่งแห้งเด้ เอาอุ่นไปเรื่อยๆนั่นน่ะ เบิ่งครับพี่น้องครับ ความจัดจ้านของเขานี่บ่ธรรมดา ถ่ายรูปไปพร้อมเลยก็ได้ ถ่ายรูปไปในตัว ให้เบิ่งความแซ่บความนัว เอาลิ้นมาเป็นทีที เอาพี่น้องครับ ต้มเป็ดห้องก็ใส่ ใบกะเพราเข้าไปแล้วครับ ไปเบิ่งตอนเทนะครับเด้อ โอ้หอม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  หอมแห้งครับ ผัดเผ็ดกัด เลี้ยวแล้วครับ เออพร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ ยังจึงครับพี่น้องครับ ไปไปเบิ่งข้างนอกครับ มาพี่น้องมา เรียบร้อยแล้วมาเบิ่งใกล้ๆกล้อง นี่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  น้ำโคเลโอ้ น้ำที่ก็เต็มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนตอนตอน เออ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  จังบ่มึงโอ้พอดีกักว่ะ อืม
โอ้ เครื่องแน่น
เครื่องเน่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึง อืม จังเลยพี่น้องเอ้ย คนบ่ได้เลยคนบ่ได้คนบ่ได้ขยับก็บ่ได้ พี่
ๆอ๋อเดี๋ยวสุดแห้งแล้วมัน
โอ้
หล่นทั้งนี้
มาพี่น้องมา มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับวันนี้มี สองเมนูครับ ทีมงานครับผม ผัดเผ็ดปลาไหลโอ้ยเอาอะไรตั้ง
<laughs> มันไล่นอนมันบ่เต็มเนาะ
อะไรตั้งเดี๋ยวมันตัดจิตเอ้ยอ่า ผัดเผ็ดปลาไหล ต้มเป็ดครับพี่น้องครับ มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆกัน
ก็เบิ่งหลายรอบแล้วดิ
ไหลกระสามันไปมัน บ้า โซ่กันโซ่กัน โซ่จากตอนนึงกัน โซ่พี่น้องกัน มามามาเดินวินมา มันมันโยมขึ้นนี่ ก็ได้ต้ม นี่ครับพี่น้องครับ แสบๆเหมือนกันครับนี่ เต็มใส่เต็มพุ่งครับ อืม ฝากติดตาม คลิปตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลนะครับวันนี้ได้เมนูต้มเป็ดครับผม ขอบคุณครับ